สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับทอมแคะเช่นเคยนะครับ กับ channel เล็กๆของทอมแคะตกปลาสองพระนะครับ วันนี้มีเมนูมานำเสนอนะครับ สิเฮ็ดหมก ขี้ปลาหรือหมกไข่ปลานั่นแหละครับ อันนี้ก็คือเอาไข่ปลาและก็ พุงปลานะครับ รวมกันเลย เครื่องเคียงของเขามีอย่างบ้างนะครับตรงนี้ครับ ด้านนี้นะครับ ก็จะมี พริกนี่ครับ พริกแดงนะครับ กระเทียม แล้วก็ตะไคร้หั่นฝอยนะครับนี่ครับ แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็น ครัวของเขาก็จะเป็นครัวบ้านๆหน่อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับใบมะกรูดนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตะไคร้ส่วนที่มันแก่นะครับ ยังไม่ได้ทิ้งนะเก็บไว้ก่อนนะ ตัวนี้เดี๋ยว เขาจะโขลกในส่วนของ สมุนไพรของเขาก่อนนะครับนะครับโขลกไปก่อนนะครับ มาโอเค ขออนุญาตโขลกก่อนนะครับ ครัวหลังบ้านของเราก็จะประมาณนี้ โขลกเข้าไปก่อนนะครับ มักเผ็ดกะใส่พริกหลาย มาถึงดึกก็ทำกับข้าวดึกได้นะครับ โขลกไปก่อนครับ โอเค
อย่าลืมเก็บอันนี้อีกด้วยนะ
นะครับ
ตั้งแต่ต้นหอม
เครื่องปรุงของเขานะครับ ก็จะมีผมจะใส่น้ำตาลนิดนึงนะครับ น้ำตาลทราย อันนี้ผงชูรส รสดีครับ น้ำปลา ปลาร้านะครับ เราจะปรุงใส่ในนี้เลยเด้หลังจากที่เราตำแหลกแล้วเนี่ย ทอมจะปรุงเครื่องข้างนอกนะครับ เราจะปรุงเครื่องข้างนอกเอานะ เพราะว่า เป็นอย่างคือปรุงข้างนอก ปรุงข้างนอกเพราะว่าเราได้ซิมครับ เราปรุงใส่ในส่วนของเนื้อปลาเลยเราจะบ่ได้ซิมนะครับ เรามาปรุงรสกันเลยนะจ๊ะ ใส่น้ำตาลก่อนนะครับ น้ำตาลเล็กน้อยนะครับได้มากออกหวานๆเค็มๆกัน อันนี้นะนี่ทอมก็สิเอาหวานๆเค็มๆจักหน่อยนะครับ ผงชูรสนะครับ กับผงชูรสใส่เข้าไปครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายผู้ใดมากหลายก็ใส่ไปโลด ข่อยมากหลาย ผงรสดีครับ รสดีใส่เข้าไปพอ นี่นะครับ แล้วก็ น้ำปลาครับกะเอา ว่ามันเค็มๆนัวๆจักหน่อยนะถ้าหมกหม้อเนี่ย มันต้องมีความนัวน้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้าต้มสุก นี่ครับ ไปที่นี่เฮากะ คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อน แล้วเฮาก็ซิมเบิ่ง เครื่องข้างนอกนี่ เฮาสิเอาเค็มประมาณใดเฮาสิเอานัวประมาณใดนะครับนี่ครับ สีสันมันก็สิเป็นแบบนี้นะเฮาซิมเบิ่งก่อนครับถ้าบ่พออีหยังเฮาก็เติมเข้าไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักที่เฮาใส่นะครับผักต้นหอมนะครับ หั่นเป็นชิ้นยาวๆแบบนี้แหละครับ ต้นหอมพร้อมจะใส่แค่ต้นหอมนี่แหละครับแค่นี้แหละ เนาะ มาดูครับหลังจากที่เราปรุงเสร็จแล้วนะเราสิตักใส่ไปนี่ครับมา เราจะตักใส่ไปเลยเพราะว่าเราชิมแล้วเราก็ว่ามันโอเคแล้วโอเคตักใส่เลยครับ อันนี้เป็นหมกหม้อนะครับเด้อเพราะว่า มันดึกแล้วขี้คร้านหาใบตองกลัวสิได้กินเนาะครับเนาะ อันนี้ก็ มันใส่ปลามันก็สิมันแนวนิดนึงนะครับโอเค อันนี้ใบมะกรูดเราใส่เข้าไปแล้วนะครับเราก็คนเลคนเลอันนี้ทอมจะสับๆให้มันเป็นชิ้นน้อยๆเนี่ยนะครับ นี่แหละ จะสับให้เป็นชิ้นน้อยๆเข้ากันนะครับ แล้วเราก็เอาผักเราลงไปเลยนะครับ ชึบ คลุกเข้าไปนำกันเลยครับ แล้วเราสิหมกนะหมกหม้อครับมา โอเค นี่ละ เป็นประมาณนี้ครับ คลุกก่อน คลุกเข้าให้เข้ากัน นี่นะครับ ไปวันนี้ ไปตั้งเตากันเลยครับ นี่นะครับประมาณนี้ครับแล้วตั้งไฟไว้ก่อนนะครับ ให้สุกนะครับ รอ ข้าวเหนียวจ้ำได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าหน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ หลังจากตั้งไฟไปได้สักพักนึงพักใหญ่ๆนะครับลองเปิดดูครับ เปิดเบิ่งครับพี่น้องนี่ เฮ้ยข้างล่างไหม้หม้อแล้ว <laughs> ข้างล่างไหม้หม้อแล้วพี่น้องอุ๊บอีกจักหน่อยอีกจักหน่อยใกล้จะได้กินแล้วครับ เริ่มหอมแล้วครับพี่น้อง เริ่มหอมแล้ว เริ่มหอมแล้ว และแล้วหมกไข่ปลาพุงปลาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมเห็นนะครับ มาเด้อบัดนี้กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อพายกระติบข้าวมาครับ มากินข้าวนำกันครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้เท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ทอมด้วยนะครับ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ